โอ้โห หิว สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผมไอซีนะ และวันนี้แล้วก็อยู่ในเกม inZOI นะครับผมโซ นั่นแหละ <laughs> ชื่อเกมแม่งจำไม่ได้สักที <laughs> เหลือจะเชื่อ มาเดี๋ยววันนี้เรามาทำงานกันดีกว่านะเราจะเป็นผู้ช่วยอาจารย์นะครับ ขออนุญาตกินหม่ำๆหน่อยนะฮะหม่ำๆสักหน่อย อร่อย อิ่มไปครึ่งท้องเลยไงโถ่เอ้ยเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน คือแบบเมาวลา <laughs> มันคสึกบังมันโบกล้าชำระล้างร่างกาย ให้มันสะอาดสดชื่น แล้วก็ไปกินข้าวต่อ วันนี้มีทำงานที่มหาวิทยาลัยนะครับผมก็จนถึงกี่โมงเนี่ยบ่าย 3ไม่ขออะไรวะอ๋อน่าจะเป็นเลิกเรียนของ ฝั่งนู้นอยู่แล้วนะครับปกติ มีแต่เมืองไทยเท่านั้นแหละที่แม่งเลิกเรียนตั้ง 4-5 โมงมึงบ้าหรือเปล่า ไม่ให้เด็กทำอะไรเลยไง อ๋อเด็กที่ไม่ได้เคยเห็นหน้ามาก่อนประตูอยู่ที่หน้าประตูเสียงดังกำลังหาเพื่อนอยู่ให้เขาเข้ามาดีไหมออกไปก่อนไป <laughs> กูจะไปทำงานไหนบ้า พี่หา ขอไปได้ในบ้านหน่อยได้ไหมฮะ ไม่บ้านพี่ไม่ให้ใครเข้าทั้งนั้นน่ะยกเว้นตัวเองอ่ะกับ โจรีนเท่านั้นเข้าใจหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะหาเงินไปเยอะๆนะครับแล้วผมจะสร้างบ้านตอนนี้ผมออกแบบบ้านเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจากทรงและเงินไม่น่าจะพอว่ะ เฮ้ยมันจะถึงเวลางานแล้วเว้ย อยากเล่นเกมก่อนแต่เล่นไม่ทันแล้วดิประเด็นอะชิบหายแล้วเดี๋ยวกลับมาค่อยเล่นแล้วกัน โอเคไป let's go เราไปดูซิว่าการทำงานอะมันจะเป็นยังไงครับ ขออ่านหนังสือก่อนครับ <laughs> งานช่างแม่งอ่านหนังสือก่อนอ่านหนังสือก่อน เราต้องแบบว่ามีความรู้รอบตัวไว้เยอะๆนะครับนี่อ่านหนังสือยับๆเลยเฮ้ยโคตรดุเลยอะโคตรมันเลยอะเปิดอย่างเดียวอะโหทักษะการเปิดหนังสือที่เร็วที่สุดคือตอนนี้เราก็ อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมแบบว่า ไม่สามารถที่จะ ดูตัวได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องรอจนกว่าเวลามันจะผ่านไปนะครับมันมีงานไหนที่มันแบบเราไปที่บริษัทได้บ้างวะหรือว่าเราต้องไปที่จ็อบ อย่างเงี้ยเราถึงจะสามารถที่จะคุยกับลูกค้าอะไรได้ผมอยากแบบว่ามันมีงานแบบ call center แบบไม่ใช่หลอกตังค์หมายถึงว่าแบบคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ย <coughs> ลูกค้าได้อย่างเงี้ย คุยกับลูกค้าอะไรเงี้ยผมอยากได้อย่างนั้นมากกว่าเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลดูแลผมอยากทำงานแบบนั้นมากกว่านะครับ มันน่าจะมีคอนเทนต์เยอะน่าดูอะ <laughs> อยากทำคอนเทนต์แล้วถ้าเกิดเราแต่งบ้านตอนนี้แล้วเวลามันจะหยุดเดินปะอันนี้จำไว้นะทุกคนกระถางต้นไม้นี่ครับเอาไว้ปลูกนะครับเนี่ย เชียบ เฮ้ยอยากได้อะมันมีกระถางอื่นไหมอะเงื่อนไขต้องมีทักษะการอ๋อ อันนี้ก็จะมีนี่มีอันนี้ด้วยอันนี้ผมอยากได้อันนี้มากเลยอะแล้วก็อุ๊ยอะไรอะต้นบอนไซหูขายได้ราคาแพงได้เลยอะเชียปลูกผักเลยละกัน อันนี้เป็นต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่ที่ผมอยากได้ที่สุดเลยเนี่ย มันเอามาทำเป็นไอ้นี่ได้นี่ปลูกแม่งหัวเลย <laughs> มันย้ายได้ไม่รู้นะ <laughs> ย้ายไม่ได้ก็คือแบบตัวใครตัวมันนะเอาดิหนูๆจะทำตามนะปลูกอย่างเงี้ยนะครับแบบแม่งเละชิบหาย โอเคเวลาผ่านไป1 นาทีขอบคุณมากงานนี้รู้สึกจะได้เงินค่อนข้างที่จะปกติสุขมากๆเลยนะครับก็คือ ได้มาเงินประมาณ300นะครับในช่วงแรก แล้วก็ ไปเรื่อยๆนะครับผมอยากเป็นศาสตราจารย์นะครับผมนี่ คือเป็นคนของแท้เนี่ย1,900นะครับ ไม่ก็ถ้าเกิดเราหาอาชีพที่อยู่ตรงบ้านได้ก็จะดี นี่ไงปลูกต้นไม้แล้วมาแล้วเดินมาแล้วดุมๆมาเลย เย้ ว้าวเฮ้ยมันเจ้าใจยิ้มไปเลยอะ เอาเฮ้ยรถน่ารัก รถคันจิ๋วนะฮะวิ่ เฮ้ยได้ของเล่นแล้วเว้ย เฮ้ยเอาไปเล่นดีกว่าเอาวางเฉยนี่ขายไปให้หมดเลยเดี๋ยวคนไปของมันเยอะจังวะเล่นเกมเล่นเกมมาเล่นเกมกันก่อนดีกว่านะฮะ ทักษะดี นี่เล่นเกมก่อนเลยครับแล้วก็ตามด้วย อะไร ถ่ายรูปเดี๋ยวต้องไปตรง สวนสาธารณะนะครับเพื่อถ่ายรูปแล้วก็ตอนเย็นเรามาปลูกไว้ตรงนี้กัน มา เร่งเวลาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหเร็วเลยแบบ เร็ว เร็วเฮ้ยมึงเล่นเวลาเฮ้ยมึงเล่นนานจังวะพอหายพอนี้ปุ๊บยังไงต่อ โอเคภารกิจสำเร็จแล้ว เย้ เดี๋ยวเราจะไปตรง น่าจะตรงกลางมันน่าจะมีของให้ซื้อคือร้านที่เราไปมันจะมีตรงเนี้ยมีลอตเตอรี่นะครับแต่ว่าที่ถ่ายรูปอะคือตรงนี้นะครับไปได้แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีลอตเตอรี่หรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูกัน ไป ครั้งที่แล้วไม่ได้ดูไง ไป รีบเลยล้วนรีบเลยเพื่อน จ้ำเลยจ้ำเลยยาวๆไอ้หนุ่ม <laughs> ผมต้องการลอตเตอรี่ <laughs> ถ้าผมไม่ได้ซื้อแล้วก็ผมตายกูตายสวัสดีครับ ลอตเตอรี่ นี่ไงถ่ายรูปนะฮะ เราเรียก โจลีนมาเลยได้ปะ มาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยอะเอาดีโจลีนครับมาถ่ายรูปกันหรือเปล่า นี่ชอบพอกันแล้วนะฮะอันนี้ โจลีนมาเลย มา เพื่อนหรือผู้ชายอะไรไม่ชวนบ้าเปล่า รอโจลีนนะโจลีนวิ่งมายัง โจลีนเปลี่ยนเสื้อดิ <laughs> นี่ไม่ใช่ชายหาดเว้ย เปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวนี้ โอ้โหโจลีน นัดพบ โอเคขอบคุณผู้ที่บอกนะ
Hiya.
<laughs> มาถึงก็โชว์อภินิหารเลยวะ มาครับ
Quevadu.
ไอ้นี่ก็บอกเราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในตลอดกาลเดี๋ยวค่อยเจอกันนะ <laughs> คุยกับสาวอยู่ <laughs> เหลือเชื่อเลยอะเดี๋ยวผมต้องชวนเพื่อนมาแล้วแหละเพราะว่าคนนี้เขา เป็นเพื่อนเรานะครับแต่เราไม่เคยชวนเขาเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเพื่อนนะขอให้พวกเขาเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณน่ะเลื่อนความสัมพันธ์ว่ะมาดิ มา ยาบิยาซาลาซิบเสือ เย่เพื่อนร่วมงานแล้วโอ้โหเป็นทั้งเพื่อนร่วมงานเป็นทั้ง สารภาพรักเลยแล้วกันคือว่า ผมจะบอกอะไรคุณหน่อยนึงอะ คบกับผมเถอะนะ
Hiya.
เป็นเพื่อนรักแล้วครับแล้วก็เพื่อนร่วมงานแล้วตอนนี้เป็นพี่รักแบบที่รักเลย โอเคจับมือจับมือเร็วจับมือเร็วจับมือเร็วจับมือเลยโอเคขอจับมือหน่อยสิ โอ้จับมือ <laughs> มันจับมือจริงๆด้วยเว้ยไอ้เชี่ยของจริงเอาแล้วกูมาทำอะไรเนี่ยอ๋อกูมาซื้อลอตเตอรี่นี่ <laughs> ถ่ายรูปแล้วซื้อลอตเตอรี่นี่ถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยกันโจลีมาถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยกันนี่ผมเรียกเธอมาเพราะอย่างนี้เลยนะครับ มาดีกว่ามา มาถ่ายรูปด้วยกันมา โยโย่ let's go มาแล้วมาแล้วรูปคู่ไอ้หนุ่ม เย้ ขอบคุณครับนี่เราถ่ายเรียบร้อยแล้วครับบอกเลยว่า รูปเราอ่ะจะอยู่กับเราตลอดไปเฮีย
Yago Crush.
เอาไปนะลอตเตอรี่อ่ะทุกคนลอตเตอรี่อยู่ไหน แถวนี้มีลอตเตอรี่หรือเปล่า ผมเซียนมากเลยเนี่ยเฮ้ยมันควรมีนะลอตเตอรี่แถวเนี้ยนะจริงๆแล้วอ่ะถ้ามีได้แบบ perfect เลยไม่มีนะครับตกลงถ้างั้นก็ต้องไปที่ นี่ครับ ไปหาลอตเตอรี่เลยยาวๆลอตเตอรี่ไม่ไหวแล้ว ความเสี่ยงในการซื้อน่ะมันติดตัวมันตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ดวงนี่แหละของจริงอ่ะ เฮ้ยเร็วจัง งานไม่ทำซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวเว้ยเอาเงินไปลงทุนเอาไปซื้อลอตเตอรี่ให้หมด การซื้อลอตเตอรี่เลยคือการลงทุนที่ดี ใช่แล้ว ได้1ครั้งเสีย100 ครั้งเลย <laughs> ไป นี่ครับลอตเตอรี่ตรงนี้นะครับเป็นร้านแคชเชียร์ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ เท่าไหร่นะครับเสียไป5เหมียว ถ้าไม่ได้มึงโดนนะ เอ้า เห็นนะกด WSD อีกแล้วแม่งเอ้ย WASD ลืม และเขาก็เสียไปแล้วตอนเมื่อกี้เสียไป10เหรียญนะฮะเมื่อกี้เสียไป10เหรียญแล้วแล้วถ้าเรายังไม่ได้เราจะไม่เลิกนะฮะ อ้าวได้มา5เหมียวแต่เป็นไม่ใช่เงิน ต่ออ๋อเมื่อกี้ภารกิจมันผ่านเฉยๆ
Krixa!
และแล้วเขาก็เย้ เสียไป10เหรียญได้กลับมาเท่ากับ กี่เหรียญ
Tua so.
<laughs> คุ้มโคตรๆเอาอีก แม่งเอ้ยไม่คุ้มเลยเราเสียไป ถ้าหักกันแล้วก็ประมาณสักเหลือประมาณ เสียไป7และเขาก็เสียอีกแล้วครับผมไม่ต้องคิดแล้วอันนี้เสียไป3ครั้งแล้วครั้งละ5จำเอาไว้ แต่ได้กลับมา3 มันจะไปพออะไรแล้ว และเขาก็เสียอีกแล้วครับผม ไม่มีคำว่าได้ในลอตเตอรี่ของอันนี้เลย แต่เขาไม่มีการยอมแพ้อะไรทั้งนั้นเพราะถ้าเกิด ถ้าอยากจะรวยก็ต้องลงทุนกันหน่อยเสียอีกแล้วครับผมโอ้โหยาวๆวันนี้ เอาอีกครับผมซื้อแม่งอีก5เลยปะ อีก5เลย กูชอบมา อีก5อีก5และเสียอีกแล้วครับผมแล้วเขาจะได้วันไหนแล้วมาดูกันนะครับ
Huh?
เอาอีกครับผม
Soluplace.
และแล้ว เขาว้าวว้าวว้าว
Ha ha! Krixar.
ได้เว้ยเท่าไหร่ได้เท่าไหร่
Ina dua so. Soluplace.
ยังไม่คุ้มเลย เวนเนอะและเย้ได้อุ้ยได้รัวเลยว่ะโคตรโชคดีวันเนี้ยจริงๆ
Krixar. Ina dua so.
เท่าไหร่เท่าไหร่
Huh?
<laughs> โอ้ยกูเวียนหัว
Soluplace.
และ เฮ้ยเอาอีกแล้ววู้ฮู้ซื้อมา5 เหรียญแต่ได้กลับมาเท่ากับ เท่าไหร่เท่าไหร่
Ina dua Soluplace.
ผมก็ไม่เข้าใจเลยว่า
Krixar.
มันจะคุ้มหรือเปล่าเฮ้ยได้รัวๆเลยว่ะเฮ้ยวันนี้ผมโชคดีจังเลยอะครับ ดูสิ
Ina dua so.
โอ้โหรวยจัดไอ้สัส อย่าให้มีครั้งที่20แม่งไม่คุ้มเลยครับทุกคน คือกลับไปปลูกผักที่บ้านยังมีโอกาสรวยกว่านี้อีกอะพอผมมีโจลีน ทุกคนผู้หญิงที่สวยๆที่ผ่านตาผมอะ เขาก็เป็นคนธรรมดาไปเลยโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยเสียวเลยว่ะพูดอย่างเงี้ย รู้สึกเขินเลยว่ะไม่เคยพูดอะไรอย่างงี้แล้ว เดี๋ยวเดินจำมาจำ อันนี้เล่นแบบไม่เต็ม speed นะครับ คือตอนนี้เราแบบ โอ้โห การนอนเราแบบสบายๆอ่ะแต่ผม เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วกัน นี่อันนี้ปรับผมปรับให้เป็นแบบว่าเห็นข้างในได้นะครับหรือจะปรับอย่างนี้ก็ได้ง่ายดีเฮ้ยมีการพาโจลีมาทานอาหารด้วยแต่ผมไม่กล้าทำมาดิ เพราะว่าผมเป็นนางกากอยู่อะ โอ้โหแพงจัด เค้กเลยเหรอ โจลีนมาต้องอันนี้เท่านั้นนะครับจริงๆแล้วอะอันนี้อะไรอะ อุ้ยเอ้ยแซ่บๆอะมาดิ น่าจะอิ่มอยู่นะอันเนี้ยอู้ผมอยากกินมานานแล้ว นี่แหละของที่ผมต้องการ ของทอด ทอดเน้นๆ ไม่ว่าจะเป็นปลาหรืออะไรก็ตาม ผมใส่สุดหมดเลย เต็มท้องแน่เขาเนี่ยขี้ เฮ้ย what ทอดปลาแล้วกูได้อะไรมาเนี่ยกูได้ไก่มา <laughs> ได้ยังไงวะ เฮ้ย what the อะไรอะทอดปลาได้ไก่อะโอ้โหยังแจ่ม อะไรหรือว่านี่คือวิวัฒนาการหรือเปล่าใช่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 แน่ๆเลย อันนี้คือวิวัฒนาการนะทุกคนมันไม่ใช่อะไรหรอก แล้วตูดแมวไม่อยู่ตรงเนี้ย วิวัฒนาการของปลา งำงำงำรสชาติเหมือนไก่ งำเฮ้ยต้นไม้โตได้ไงอะเร็วโคตร ยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือต้องคลิกหมดเลยเหรอมันมีคลิกแบบว่า ทีเดียวได้ไหมอะนี่มันไม่ใช่ปุ๋ยนี่มันสเปรย์ดับกลิ่นแล้วไอ้หนุ่มอันนี้ผมไม่ได้ขี้เกียจนะผมแค่อยากให้ทุกคนได้รู้ว่า เวลาจัดสูตรที่มันแบบว่าไม่เป็นหมวดหมู่มันจะเป็นยังไงนะครับนี่ไม่ได้ขี้เกียจอะไรเนี่ยจริงๆนะไม่ได้โม้เนี่ย นี่ผมจำได้ตรงนี้มีต้นน้อยอยู่ ต้องเพิ่มแสงด้วยนะ รดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้อ๋อรดน้ำต้นไม้จะเป็นการปลูกนะครับถ้านั้นก็รดไม่ให้หมดเลยแล้วกันนะ เฮ้ย เราจะได้มีกระถางสองไง นี่เรากระถางสองเราจะมาแล้ว เจีย อ๋อ นี่ ทักษะสวนตูด <laughs> เราได้มาขั้นสองนะครับ ถ้าได้เราก็รดน้ำได้ให้หมดเลยเอาให้แม่งชุ่มแบบว่ายันชาติหน้าเลย อันนี้อะไรมากัน ไหนดูสิ เจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้เสียชีวิตแล้วเอ้าข้อความได้ถูกส่งไปยังหมายเลขทั้งหมดที่บันทึกไว้ในโทรศัพท์เครื่องนี้พวกเขาจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปเอ้าใครวะเนี่ยกูไม่รู้จักใครเลย ใครไม่รู้เราคุยมั่วแม่งตายเฉยแหละวะสูตรกินอย่างล้ำลึกอึดอัดแล้วจะสูตรทำไมเรา <laughs> อย่าสูตรดิเดี๋ยวเราไปทำทักษะอื่นด้วยนะครับ วาดรูปอะไรอย่างงี้ที่เราชอบไปเลยวาดรูปกันจนกว่าเราจะง่วงแบบง่วงจัดอะแบบกูจะตายให้ได้อย่างเงี้ยนี่อันนี้ก็คือรูปที่เราต้องลงทุนนะครับแต่เรายังวาดได้แค่รูปเล็กๆนะครับ ไม่เล็กเท่าไหร่แต่ก็ใหญ่อยู่ นี่นะ50เลยไม่รู้ขายได้เท่าไหร่อยากลองไป50เหมียว ศิลปินไอซ์ได้ถือกำเนิดขึ้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาบอกจะเริ่มเพิ่ม ที่ผมไปงานมานะงานเปิดตัวมันจะมีนี่ด้วยนะไอ สามารถไล่เป็นผีได้กฎแห่งกรรม ขึ้นสวรรค์นรกอะไรเงี้ยอันนี้เขาก็เปรยมาว่าน่าจะมีในอนาคตนะแต่ไม่รู้ว่าอีกนานไหม แล้วก็มีเกาะใหม่ๆที่มีแต่ แมวเหมียวอะไรพวกเนี้ยครับมันจะเป็นเกาะของสัตว์โดยเฉพาะอะไรเงี้ยเป็นเกาะใหม่นะครับที่กำลังจะมามั้งรู้สึกเป็นเกาะเหมือนญี่ปุ่นมั้ง ขอวิเคราะห์ก่อนนะว่าเป็นยังไงภาพนี้ เรากำลังจะเป็นลมแล้วว่ะตอนนี้ อุ้ยขายได้67ขายแม่งเลยแต่ตอนนี้ต้องไปนอนแล้วครับง่วงจัด เฮ้ยไม่ไหวแล้ว ผมกำลัง จะไปนอนนะขอให้ทุกคนนะ หลับฝันดีนะ และขอให้ เอาหรือเอาเมาส์ออกเวรกรรม